เอาล่ะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map วาดแพอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากทุกคน แต่ว่าผมเพิ่งได้ไอเทมที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นของที่แบบดีที่สุดในเกมเลย พูดอย่างนี้ได้ไหม ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะดีจริงๆ ถามว่ามันคืออะไรครับ มันก็คือของที่ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ มันอยู่ในมือผมแล้วครับ ไอแท่งไม้สีเหลืองๆนี่แหละทุกคน สิ่งนี้นะครับมันคือไม้พายทองคำครับ ใครก็เป็นเจ้าของได้เพียงแค่คุณมี 99 Robux นะครับ ถามว่าเฮ้ยอันนี้ผมมาโฆษณาหรือเปล่า ไม่นะ ไม่นะ ผมไม่ใช่เจ้าของ map แล้ว map ก็ไม่รู้จักกับผม แล้วผมก็ไม่ได้ถูกจ้างมา แต่ว่าผมซื้อมาแล้วแล้วมันก็โคตรแรงนะครับ เรามาดูคำโฆษณากันก่อน นี่เขาบอกว่า ไม้พายทองคำพลังที่เกินขีดจำกัด พลังเกินขีดจำกัดแต่ทุกคน นั่นมันหมายความว่ามันจะแรงกว่าไม้พายทุกอันที่มีมาเลยนะครับ เนี่ยไม้พายพลาสมานะครับ แรงที่สุดเท่าที่มันมีขายตอนนี้ ราคา 150,000 บาท แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งผมก็มีแล้วนี่ไม้พายพลาสมานะครับ แต่ว่าพอผมมาทดลองพายแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม้พายทองมันแรงกว่าเฉยเลยเว้ย ผมก็ไม่รู้ได้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ฉะนั้นเราลองมาทดลองนะ อันนี้ผมจะเอาไม้พายที่โหดสุดในเกมก่อน ไม้พายพลาสมาครับ จะพายกันไปแบบเร็วที่สุดเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูว่ามันเร็วแค่ไหน และอันไหนเร็วกว่ากันนะครับ เราลองดูมุมกว้างบ้าง ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือพายแบบเต็มที่เร็วที่สุด ลองพายขึ้นข้างบน ลอยข้ามมาเลย <laughs> ลอยข้ามมานี่เลยครับ ก็แปลว่าไม้พายพลาสมาเนี่ยมันก็โหดสุดๆจริงๆอ่ะนะ แต่ที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูไม้พายทองคำบ้าง ลองพายกันแบบว่ามุมกล้องใกล้ๆก่อน พายกันไป เริ่มเร็วนะครับ ทีนี้เราลองดูมุมกล้องไกลๆบ้าง แทบจะพลังพอๆกันเลยนะผมว่านะ แถมจะแรงกว่านิดนึงนะ ผมคิดว่ามันแรงกว่านิดนึงอ่ะ ดูดิ มันลอยๆนะ ลองอุ้ยดู อันนี้น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ป่ะว่าพายอยู่บนน้ำทะเลเฉยๆนะครับ ยังไม่มีการชนเข้ากับอะไรเลย แต่ว่าไม้พายทองคำก็ทำให้เรือเนี่ยเร็วมากจนเรือแบบลอยไปแล้วปล่อยผมลอยอยู่กลางอากาศตกน้ำตายครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดไม้พายทองเนี่ยมันแรงกว่าทุกอันนะทุกคน นั่นหมายความว่าไม้พายทองนี่มีข้อดีมากนะ เพราะว่าต่อให้เขาอัปเดตไม้พายอื่นเข้ามา ต่อให้มันจะแรงไป 9 ไป 10 ไป 20 เลย 30 เลยราคาไม้พายมันไป 3 ล้านแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วไม้พายทองก็จะต้องแรงกว่าอยู่แล้วปะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้ไม้พายทองเนี่ยเรียกว่าออกไปเปิดกล่องนะครับไปฟาร์มของกันนะ เรามาเริ่มกันด้วยที่นี่ก่อนเลย พายเข้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียว แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นเรือใหญ่เนี่ยมันน่าจะพายช้าลงนะเพราะว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเนาะ บาซิโลซอรัสตัวอะไรวะ ตัวนี้ไม่โหดไม่โหด ไม้พายนี้มันเร็วก็จริงอะแต่มีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะ ข้อเสียก็นั่นแหละที่ทุกคนเห็นนะครับถ้าเกิดเราพายมันเร็วเกินกำหนดเนี่ยเกิน limit อะ มันจะทำให้เราเนี่ยแรงเกินครับจนชนอะไรนิดนึงเนี่ยคือปลิวเลยนะ แต่มันก็มีวิธีแก้แหละทุกคนก็คือสร้างเรือให้มันใหญ่ขึ้นพอเรือมันใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ปลิวง่ายไง แต่นั่นก็จะว่าเป็นข้อเสียอีกนะเพราะว่าสร้างเรือใหญ่เนี่ยก็ต้องเสียแบบเสียเงินเยอะขึ้นไปอีกนะ ไหนผมลองนะลองสร้างเรือโอเคอันนี้เป็นเรือพายแบบเรือพายธรรมดาเลยเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าผมทำเรือแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ความมั่นคงในการเดินทางของผมเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า ผมจะลองพายแบบขีดสุด ไม่มีขีดจำกัดนะ พายแบบเต็มที่เลยนะครับตอนนี้คลิกรัวๆเลย เฮ้ยผมว่าช่วยนะ แต่ผมก็ว่ามันช้าลงเว้ยเพราะเรือหนักอย่างที่เราคิดไว้อะนะ และข้อเสียของเรือหนักก็คือมันจะแพงนะครับเพราะว่าเราต้องใช้บล็อกในการสร้างเยอะ พอมันแพงปุ๊บเราพายขึ้นมานี่เรามาเอาของเราเอาของเสร็จเรากลับไปไม่ได้เนี่ย เสียเรือฟรีเลยเนี่ย ขอของโหดๆ อุ้ยเมื่อกี้มีหมึกยักษ์ด้วยนะแล้วเราก็ต้องมาสร้างเรืออีกครั้งหนึ่ง ไม่ไหวครับเราไปกันด้วยแผ่นไม้นี่แหละดีที่สุดแล้ว มันเริ่มโดดแล้วทุกคนมันเริ่มโดดแล้ว มันเร็วเกินมันเร็วเกินตอนนี้มันเร็วเกิน มันเริ่มรุนแรงนะครับมันเริ่มรุนแรง เรือเราเร็วขนาดนี้ผมอยากพาคนอื่นมาด้วยจริงๆเลยโอ้โหจมน้ำเรียบร้อย ลองคิดดูถ้าเกิดผมพาคนอื่นไปด้วยนะนั่งกันไป5คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงทุกคน เอ้ยทุกคนผมพายเรือคนอื่น <laughs> ผมพายเรือคนอื่นเขา ผมพายเรือคนอื่นเขานะครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย ไปด้วยขึ้นมาเอ้ยบัดดิบัดดิสามคนสามคนไปสามคนไปช่วยกันช่วยกันช่วยกันพายคือผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าไอ้ไม้พายสีทองเนี่ยมันสามารถทำให้เราพายเรือคนอื่นได้หรือเปล่านะแต่ดูจากที่ผมควบคุมเรือเขาได้นี่ก็หมายความว่าผมพายเรือเขาได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็ทุกคนดูที่มุมขวาบนนะครับมุมขวาบนมีเขียนไว้ด้วยว่าล็อกแพหรือเปิดแพนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดแพเนี่ยคนอื่นจะมาแบบพายแพเราได้ใช่ปะมีสิทธิ์นะอาจจะใช่นะไม่งั้นมันจะมีแบบล็อกแพมาทำไมถูกไหม ผมว่าไม้พายสีทองนี่มีดีกว่าที่คิดว่ะ <laughs> มันพายเรือคนอื่นได้ว่ะโคตรดีนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปทดสอบอีกรอบหนึ่งว่าเราสามารถพายเรือคนอื่นได้จริงเปล่า มันต้องรอคนสร้างเรือมาว่ะตอนนี้ ยังไม่มีใครสร้างเรือเลยเดี๋ยวผมเอาผู้ช่วยเข้ามาทดสอบดีกว่าทุกคน เอาล่ะทุกคนครับ และนี่ก็คือตัวผู้ช่วยของเรา เดี๋ยวผมจะให้เขาสร้างเรือนะครับ แล้วก็ผมจะลองพายเรือของเขานะ โอเค ผมจะโดดลงไปเลยคนเดียว และพาย เอ้ยได้ครับ โอเค ทุกคน เราพายเรือคนอื่นได้จริง <laughs> เราพายเรือคนอื่นได้จริงเว้ย เอาล่ะ ไม้พายสีทองมีดีกว่าที่คิดนะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองอีกรอบหนึ่งมาขึ้นเรือคนอื่นครับ แล้วก็ไปกันเถอะ <laughs> เดินไปเลย ไปเลย ไม้พายของฉันพายเรือคนอื่นได้อะอุ้ยแต่ว่ามันไม่ smooth เท่าไหร่ เรียกว่ามันแบบไม่ลื่นไหลเท่าไหร่นะ คือแบบเราไปขยับเรือคนอื่นได้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครเขากดตรงนี้ไว้ ล็อกไว้แบบนี้พายเรือเขาไม่ได้นะ จบเลยนะครับแบบนั้น โอเคทุกคน ผมว่าไม้พายสีทองนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็สนุกใช้ได้เลยนะ <laughs> เร็วใช้ได้เลย และที่สำคัญก็คือไปพายเรือคนอื่นเขาได้ด้วยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ทุกคน ไม้พายสีทอง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะพยายามไปถึงจุดสิ้นสุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะ ไม่แน่ว่าการเปิดกล่องเนี่ย ตอนที่เราจะปิดคลิปเนี่ย อาจจะทำให้ผมได้ของดีนะ ต้องบอกนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม้พายผมอ่ะมันพายได้เร็วกว่านี้นะ แต่ว่าผมอยากไปช้าๆครับ เดี๋ยวเรือล่ม ค่อยๆไป ถ้าเริ่มพายแล้วแพลอยเนี่ย คือแบบต้องช้าลงหน่อยแหละ <laughs> แต่ถ้าแพเริ่มลอยแบบเนี้ยได้ไงเนี่ยไม่ดีนะไม่ดีนะ โอเค จุดสิ้นสุดอยู่นี่แล้วครับ ตอนกระโดดต้องโดดให้ดี เดี๋ยวตกเรือ เรียบร้อย มา เราจบคลิปกันไปด้วยการเปิดได้ตัวโหดๆนะครับ เฮ้ย ได้ตัวโหดจริงนะ ได้ตัวโหดจริงนะ แต่ว่ามีแล้วไง ไอตัวนี้ไงนะครับ เออ <laughs> ก็อย่างน้อยก็ได้ตัวโหดนะ แต่ว่ามีแล้วโถ่เอ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ คลิปนี้ bye bye ครับ เฮ้ยเรือรูปหัวใจว่ะ ไปด้วยไปด้วย ดูดิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ อะไรอยู่วะเนี่ย